ครับ ก็พบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วนะครับ บ่อลูกนี้ เจ้าสมพงษ์ก็ทำพิธีเปิดน้ำเข้าแล้ว นี่นะครับ ก็จะออกมารูปแนวนี้นะครับ ปิดบ่อเรียบร้อย បាទ ចាំយកអានោះបាទ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เปิดน้ำเข้าแล้วครับ ก็บ่อลูกนี้ก็ประมาณจบอยู่แค่นี้นะครับ แต่โอมនឹងខ្យាយទៀត វានឹងគ្រប់ត្រាក៏វាបានប៉ុណ្ណេះឯង នឹងទៅយកត្រានោះ បើយកអានោះ อะไร โอ้ น้ำแตกเลยครับ อาบน้ำหน่อยเร็ว นะครับ ลุงแกไม่ได้เลี้ยง ลุงเลี้ยงปลาไหม ปลาธรรมชาติ เนี่ยนะครับ เจ้าสมพงษ์ก็เปิดน้ำลงแล้วนะครับ เรียบร้อย น้ำก็ยังไม่ลดนะ ฝั่งนู้น นี่ครับ ตรางูเหลือมครับ สระนี้ขุดแบบเร่งรีบครับ ก็เสร็จไปด้วยดีครับ สวยงาม เนี่ยครับ โอ้ แนวเป็นแนว จะสรุปให้ดูนะครับ กว้าง 5 เมตร ยาวประมาณ 30 เมตรนะครับ คันบ่อก็น่าจะประมาณเมตร 5 เนี่ย สวยครับ สระลูกนี้ ทีมงานตัวหนึ่งครับ นะครับ รถต่อแต้มครับ ต่อแต้มหามแข็งครับ
ทำชั่วโมงต่อพี่
ก็เอาดินตรงนั้นเลย เอาดินตรงนั้นไปเทให้เขาด้วยก็ได้
บอก
มันครบยัง
ยัง เหลือเยอะ เขา 50 อ่ะ เพิ่งได้คนละหกเจ็ดเที่ยวเอง
30 แล้วมั้ง ถึงไหม
ถึง 30 แล้ว ไปเทบ้านพี่เต้ยอย่างเยอะไม่ใช่
บอก เดี๋ยวเอาดินตรงนั้นไปเทให้เขาก็ได้ ทำงานชั่วโมงอ่ะ แล้วก็เทตรงนี้ทำคอกวัวให้เขาด้วย เทคอกวัวตรงนี้
ทำไม่ดูเลย
<laughs> โอ้ ครับ ก็นี่ครับ เหล่าน้อยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะร่าเริงผิดปกติ <laughs> กี่เที่ยว สองเที่ยว เอาหน้าดินนะ เอาตรงนั้นก็ได้หนึ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามชูลูกอีสานด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูการเปิดน้ำ เวลาขุดเสร็จก็จะเปิดน้ำลงมาอย่างนี้นะครับ ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมจะมาสรุปงานให้ฟังแบบนี้ตลอดนะครับ นะครับ นี่ครับ สรุปแบบสั้นๆ ไปก่อนเนาะ พี่น้อง ครับ สวัสดีครับ